สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศการ ขนต้นไม้นะคะ วันนี้เราก็จัดขนต้นไม้ไซส์อยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรกว่านะคะ ถุงเบอร์สิบสอง วันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอให้ชมกันนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้นะคะ พอดีติดภารกิจแล้วก็ติดการจัดส่งต้นไม้ลูกค้าด้วยนะคะ วันนี้ก็เปิดทุเรียนอีกชุดหนึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ชุดนี้เป็นต้นหัวทั้งหมดเลยนะคะ เป็นต้นหัวกระโดงเลี้ยงแดดที่ เราจะเปิดขายวันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ไปขนต้นไม้จากสาขาหนึ่งอำเภอ จากสาขาหนึ่งมาลง วางขายที่อำเภอบ้านตะขุนสุราษฎร์ธานีนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์ไซส์หนึ่งเมตรกว่านะคะ ประมาณหนึ่งเมตรสามนะคะ ต้นไม้ไซส์สมบูรณ์นะคะเนี่ยอันนี้คือลำต้นเลยนะคะ ชุดนี้สวยมากนะคะ เป็นต้นหัวเป็นกระโดงเลี้ยงแดดต้นหัว วันนี้ก็จะเปิดขายเป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่ลงคลิปลูกค้าสามารถเข้ามาสั่งซื้อสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ หมอนทองไซส์ประมาณหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรสามนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกทั้งหมดนะคะลำต้นจะแข็งแรงอย่างที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ ลำต้นจะเป็นทรงพุ่มต้นพันธุ์สวยมากนะคะสำหรับชุดนี้เป็นกระโดงทั้งหมดเลย อันนี้เป็นลำลำต้นนะคะ ทรงจะกว้างประมาณนี้เลยนะคะ อ่าราคาชุดนี้นะคะ เราก็จะขายกันอยู่ที่วันนี้ก็จะเปิดขายอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจต้นพันธุ์ชุดนี้สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะเราเปิดขายแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดนี้จริงๆแล้วชุดนี้เขาเป็นกระโดงเลี้ยงแดดต้นหัวนะคะ จริงๆจริงแล้วชุดนี้ถ้า อ่าปีที่แล้วจะขายอยู่ที่ห้าร้อยบาทเลยนะคะลำต้นแบบสวยมากนะคะ เป็นทรงทรงพุ่มอย่างที่ให้ดู อันนี้เป็นลำต้นนะคะลำต้นแบบโตสวยมากนะคะ ถุงเบอร์สิบสองด้วยนะคะ เป็นถุงใหญ่ เทจับให้ดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้เทเนี่ย อันนี้เป็นเป็นลำต้นนะคะลำต้นจะจะใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ลำต้นสวยมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะคะ อ่าสวยเห็นไหมคะ เป็นทรงพุ่มแบบทรงพุ่มแม่ทั้งหมดนะคะ สวยมากเลยเทได้ละ สวยนะคะ อยู่ที่หนึ่งเมตรกว่านะคะหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรสามหนึ่งเมตรห้าก็ถึงนะคะ บางต้นเนาะแต่ว่าเราจะอ่าอ่าจะ บอกไปแบบว่าขั้นต่ำก่อนก็ประมาณหนึ่งเมตรกว่าหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่านะคะ ชุดนี้วันนี้ก็อ่าเปิดขายวันแรกนะคะเนี่ยเพิ่งเอามาลงเลยต้นไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้สวยมาก ถ้าลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆอำเภอมาบตาขุนหรือว่าแถวภาคใต้สามารถมาคัดหน้าร้านได้นะคะ ต้นไม้สวยมากเลย ชุดนี้สวยนะคะ เป็นทรงพุ่มแบบทรงพุ่มกว้างมากนะคะ ทรงพุ่มกว้างสวย ต้นพันธุ์ก็แข็งแรงนะคะ แข็งแรงพร้อมปลูกเลย ชุดนี้ต้นไม้อายุยังไม่ถึงปีเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้แดดยังจ้าอยู่นะคะ อ่า เนี่ยเพิ่งลงมายังไม่ได้ให้น้ำเนี่ย เพิ่งเริ่มจะให้น้ำนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการต้นพันธุ์นะคะ ไซส์ที่เป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ไซส์ที่เป็นทรงพุ่ม อ่า ทรงพุ่มทั้งหมดเลย ไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรกว่านะคะ ตั้งแต่หนึ่งเมตรจนถึงหนึ่งเมตรห้ากันเลยนะคะ ชุดนี้ราคาไม่แพงนะคะ วันนี้ลงไลฟ์แค่สามร้อยห้าสิบบาทเองนะคะสำหรับชุดนี้วันนี้ถุงเบอร์สิบสองเป็นถุงใหญ่ด้วยนะคะ หมอนทอง หมอนทองกระโดงต้นหัวนะคะ กระโดงต้นหัวทั้งหมดเลยเนี่ย ไซส์จะสวย ดู ดูลำต้นนะคะ ลักษณะลำต้นจะสวยสมบูรณ์มากเลยนะคะ ชุดนี้เปิดขายวันแรกนะคะ เปิดขายแรกๆอ่ะลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ลูกค้าจะได้ต้นไม้ที่แบบว่า อ่า ยังไม่มีใครคัดนะคะ ต้นหัวเลยนะคะ ต้นสวยสมบูรณ์ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับชุดนี้ สวยมากนะคะ กำลังให้น้ำอยู่ ชุดนี้ไซส์พอดีปลูกนะคะ ประมาณหนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่า ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ อ่า ไม่อยากให้พลาดชุดนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง เพราะว่าชุดนี้ต้นไม้ เดี๋ยวให้ดูต้นอื่นอีกเนาะ ต้นไม้เขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่เป็นทรงพุ่มแข็งแรงสมบูรณ์มากจริงๆนะคะ ชุดนี้ปลูกแล้ว อ่า ไม่ตายนะคะ ดู ดูลำต้นเนาะ ลำต้น อ่า อันนี้เป็นลำต้นเลย ลำต้นลักษณะลำต้นเขาจะแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็ต้นไม้จะเป็นทรงพุ่มแบบที่ให้ดูอยู่เลยนะคะ เนี่ยยอดระบบยอดเดินดีมากนะคะ เป็นทรงพุ่มแบบนี้ทุกต้นนะคะ กำลังแตกสวยเลยนะคะ เนี่ยกิ่งกิ่งจะเยอะแบบนี้เลยนะคะ กระโดงกระโดงของเราสวยมากสำหรับชุดนี้ ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ไซส์นี้เป็นไซส์สมบูรณ์พร้อมปลูกเลยนะคะ เป็นไซส์พอดีปลูกด้วยนะคะ ราคาก็จะเป็นราคาแบบกลางๆไม่แพงนะคะ ไม่แพงแล้วก็อ่า ราคาไม่แพงแล้วก็ราคาไม่ถูกจนเกินไป เพราะว่าเป็นไซส์ไซส์กลางเลยนะคะ หมอนทองไซส์อยู่ที่หนึ่งเมตรกว่า ชุดนี้ดาวขายแค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้เปิดขายวันแรกอ่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ อ่าชุดนี้ต้นไม้สวยดูโคนนะคะ ดูโคนโคนจะอวบแบบนี้ทุกต้นนะคะ โคนอวบเหมือนกับต้นไม้แบบว่าเขาสมบูรณ์ที่สุดอะนะคะ ที่เราคัดเอาไว้ชุดนี้เป็นต้นหัวทั้งหมดเลย อันนี้ก็คือโคนต้นนะคะ อ่าสวยมากนะคะ ชุดนี้ต้นไม้มีแค่สองหมื่นต้นเท่านั้นนะคะสำหรับหมอนทองไซส์หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรกว่าหนึ่งเมตรสามนะคะ ถุงเบอร์สิบสองนะคะ เป็นไซส์ถุงใหญ่เลย ดูโคนต้นเลยนะคะ อันนี้ให้ดูให้ดูกันแบบวิดีโอเลยนะคะเนี่ยก็คือแบบว่าทรงต้นจะเป็นแบบนี้เลยทุกต้นนะคะ แข็งแรงมากเลยเนี่ย อ่าแบบนี้เนาะ ทุกต้นเลยนะคะ สวยสวยแล้วก็สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวจะหยิบออกมาให้ดูเป็นต้นแบบนี้ อ่า นี่นะคะ เนี่ยลำต้นของเขา อันนี้เป็นลำต้นนะคะนี่ ลักษณะตั้งแต่ทรงพุ่มด้านบนจนลงมาจนถึงด้านล่างนะคะ จนถึงไซส์ถุงเลย อันนี้ไซส์ถุง อ่า แล้วก็ลำต้น ลำต้นจะโตมาก ชุดนี้เราเสียบยอดไม่สูง เราเสียบยอดต่ำนะคะ เราไม่เอาไซส์สูง เราจะเอาทรงพุ่ม เพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ออกลูกได้รับผลผลิตที่ไวกว่าต้นไม้ที่เป็นทรงพุ่มสูง แล้วก็ต้องไปตัดยอดอีกนะคะ มันจะทำให้เสียเวลาในการดูแลด้วยนะคะ ก็จะคัดแบบว่ากระโดงเนื้อเนื้อเลยนะคะ กระโดงหัวหัวกันเลยนะคะ กระโดงสวยมากเลยนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ อ่า สวยมากนะคะ ชุดนี้ดูต้นไม้แต่ละต้นเนาะสวย แข็งแรงมากดูดูดูยอดนะคะ ดูยอดเลย เนี่ยยอดกำลังเดินดีมาก เพราะว่าลำต้นเขาแข็งแรงนะคะลำต้นเขาแข็งแรงแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ อ่าดูลักษณะลำต้นนะคะ ถ้าลำต้นแบบนี้ยอดของเขาไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ดูยอดดูการเจริญเติบโตของต้นไม้นะคะ ดูดูยอดเลยนะคะ อ่าลูกค้าสังเกตดูนะคะ ต้นไม้ถ้าลำของเขาโตแบบนี้นะคะ ยอดของเขาจะแตกดีมากแบบนี้เลยนะคะ ทุกต้นเลยนะนะคะ แต่ถ้าลำเล็กลำต้นเล็กนะคะ ยอดของเขาก็จะไม่ค่อยแตกจะ แตกแบบเกร็งมากนะคะ แต่ชุดนี้เป็นชุดที่แบบว่าสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะหนึ่งปีเนี่ยเราจะคัดเป็นแบบว่ากระโดงต้นหัวเอาไว้ทุกๆปีเลยนะคะ เอาไว้จำหน่ายช่วงกลางปีช่วงฤดูฝนนะคะอ่าลูกค้าที่ต้องการก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ ชุดนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ปลูกแล้วต้นไม้จะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ ปลูกเสร็จก็จะเห็นเป็นสวนทุเรียนเลยนะคะ ปลูกเสร็จสำหรับชุดนี้ไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องมานั่งอนุบาลไซส์เล็กเลยนะคะ พอปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่าเห็นแล้วว่าเรามีสวนทุเรียนกับเขาแล้วนะคะ ก็คือลำต้นเขาจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยไม่ต้องมานั่งอนุบาลต้นเล็กๆอยู่นะคะ แข็งแรงแน่นอน รากไม่ขดแน่นอนนะคะ ชุดนี้เพราะว่าต้นไม้อายุแค่เก้าเดือนเองนะคะ ชุดนี้แต่เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดเขาก็จะดูแบบว่าโตมากอวบมากนะคะ เราเปลี่ยนไซส์ถุงใหญ่ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบรากของเขาแข็งแรง ถ้าต้นไม้ชุดนี้นะคะ อายุเก้าเดือนอยู่ในไซส์ถุงเบอร์สิบนะคะ อยู่ในไซส์ถุงเบอร์เก้าเบอร์สิบทั่วไปนะคะ ที่ลูกค้าซื้อทั่วไปถุงเบอร์เก้าเบอร์สิบนะคะ ไซส์ของเขาจะไม่ได้สูงแบบนี้ ไซส์ของเขาจะไม่ได้โตแบบนี้นะคะ ระบบยอดรากของเขาจะแข็งแรงได้ไม่เท่านี้นะคะ อายุแปดเดือนเก้าเดือนเนี่ยเขาจะเล็กกว่านี้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเปลี่ยนไซส์ถุงอ่าเปลี่ยนไซส์ถุงให้เป็นถุงเบอร์สิบสองระบบรากของเขาจะสมบูรณ์ดีมากลำต้นก็จะโตนะคะลำต้นจะโตได้ดีกว่าทุเรียนที่อยู่ในไซส์ถุงเล็ก อย่างเช่นถุงเบอร์เบอร์สิบแบบนี้ปกติต้นทุเรียนไซส์นี้นะคะเขาจะเลี้ยงแค่ถุงเบอร์สิบเท่านั้นนะคะ แต่ว่าทางร้านของเราก็ จะเลี้ยงถุงเบอร์สิบสองเลยนะคะเราไม่ได้คำนึงถึงว่าต้นทุน แต่เราคำนึงถึงว่าต้นไม้ อ่าสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็การที่ลูกค้าไปปลูกจะได้รับผลผลิตแบบรวดเร็วด้วยนะคะอ่าเราไม่ได้คำนึงว่าจะต้องต้นทุนน้อย จะต้องได้กำไรเยอะ แต่เราจะคำนึงว่าลูกค้าปลูกแล้วต้นไม้จะแข็งแรง แล้วก็ได้รับผลผลิตไวสำหรับอ่าต้นไม้ชุดนี้นะคะ สวยสมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยเนี่ยนี่แค่ต้นเดียวนะคะ แค่หนึ่งต้นนะคะทรงพุ่มของเขาจะโตโตเยอะโตเยอะแบบนี้นะคะหนึ่งต้น หนึ่งต้นนะคะ แค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้เปิดโปรนะคะ วันนี้ก็จะเอามาเป็นโปรลดเลยนะคะ เปิดโปรวันแรกก็จะขายในราคาโปรลดให้ลูกค้าเลยต้นละแค่สามร้อยห้าสิบบาท แต่ลูกค้าจะได้ต้นพันธุ์ไปอ่าต้นพันธุ์ไปในไซส์ราคาห้าร้อยบาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองอ่าชุด ชุดนี้ไปหนึ่งเมตรกว่าชุดนี้ไปนะคะ ก็เปิดขายลูกค้าซื้อไปแค่สามร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวจะได้ไซส์ราคาห้าร้อยบาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปเลี้ยงเข่งเนี่ยแนะนำเลยนะคะ ชุดนี้สวยมากนะคะ สวยสวยมากนะคะสำหรับชุดนี้สวยทุกต้นเลยนะคะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยเราเพิ่งเอามาลงเอ่อตะกี้เนี่ยลงเพิ่งเสร็จนะคะ ที่ถ่ายให้ลูกค้าดูอยู่นะคะเพิ่งลงตะกี้เลยเนี่ยวันแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเปิดขายหน้าร้านด้วยนะคะ ที่อ่าสาขาสองอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาคัดเลือกต้นไม้หน้าร้านของเราได้นะคะ มาคัดเลือกได้ตามอ่าที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะว่าต้องการไซส์ประมาณไหนต้นพันธุ์สูงแบบไหนกว้างแบบไหนนะคะอ่าคัดได้ทุกต้นนะคะเนี่ยเราก็เอามา ไว้ที่นี่นะคะ และในแปลงของเราก็ยังมีอีก สองหมื่น ต้นนะคะสำหรับชุดนี้อ่าหมอนทองกระโดงต้นหัวเลี้ยงเดชนะคะ เลี้ยงเดชอ่าแล้วก็เป็นต้นพันธุ์ที่มีไซส์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะลำต้นจะสวยสมบูรณ์มากนะคะเนี่ยดูลำต้นก็รู้นะคะลำต้นแบบนี้อืมไม่ต้องดูยอดเลย รู้เลยว่ายอดของเขาต้องเติบโตต้องแข็งแรงต้องแตกยอดเยอะ ระบบรากของเขาจะแตกดีมากเป็นพิเศษเลยนะคะ ถ้าอ่าต้นไม้มีลำต้นลักษณะโตแบบนี้ ทรงพุ่มก็จะกว้างแบบนี้นะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้นไม้สวยมากจริงๆชุดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าถ้ามีเวลาไลฟ์เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวจะไลฟ์สดให้ดูกันนะคะสำหรับต้นไม้ชุดนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เนี่ยต้นพันธุ์แบบว่าสมบูรณ์แข็งแรงมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้ อ่าต้นพันธุ์สวยสวย สมบูรณ์นะคะ สวยมากมันไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ ว่าต้นพันธุ์ชุดนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเราอ่าลองขายนะคะ วันนี้อัปเดตราคาที่ถูกที่สุดให้กับลูกค้าเลยนะคะ เป็นชุดโปรที่ถูกที่สุดเลย ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองอ่าไซส์หนึ่งเมตรกว่าถุงเบอร์สิบสองนะคะอ่าราคาแบบลองอัพให้ถูกที่สุดแล้วนะคะอ่าวันนี้เราก็จะเปิดขายกันราคานี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลูกค้าที่มาหลังๆนะคะอ่าถ้าถามชุดนี้หมดก็หมดเลยนะคะ ชุดหลังก็จะคนละราคากันอีกเนาะแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดที่สมบูรณ์แข็งแรงที่สุดแล้วนะคะ ชุดนี้เราอ่าเอามา เอามาวางไว้หน้านี้นะคะอ่าปกติชุดนี้จะอยู่จะอยู่กลางกลางแดดนะคะ จะอยู่กลางแดดเลยสำหรับต้นไม้ชุดนี้ แต่ว่าวันนี้อ่าเอามาที่นี่สาขาสองเราไม่มีน้ำด้านนอกนะคะ ไม่ได้ต่อน้ำก็เลยต้องเอามาไว้ตรงนี้มันจะติดสเลนไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าลูกค้าเอาไปปลูกชุดนี้ไม่ต้องกางสเลนแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นต้นพันธุ์อ่าที่เราเลี้ยงแดดไว้ตั้งแต่เล็ก ๆ เลย กระโดงเลี้ยงแดดนะคะ เป็นหมอนทองชุดต้นหัวกระโดงเลี้ยงแดดต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกเอาไปปลูกได้เลย ไม่ต้องกางสเลนนะคะอ่าสวยมากสำหรับชุดนี้นะคะอ่าอย่าพลาดนะคะสำหรับชุดนี้อย่าพลาดเลยสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะปลูกทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ อย่าพลาดชุดนี้ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงมากชุดนี้นะคะ ปลูกอะไม่ตายแน่นอนนะคะ ชุดนี้ ลำต้นแข็งแรงแบบนี้ไม่มีปัญหาระบบรากเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการปลูก มีลูกค้าสั่งเอาไว้เยอะนะคะ ชุดนี้อ่าดาวก็เลยต้องเปิดขายจริงๆแล้วว่าจะไว้ขายในชุดไซส์ห้าร้อยบาท จะไว้ประมาณเดือนหน้าแล้วถึงจะเปิดขายห้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่าพอดีมีลูกค้าอ่าต้องการชุดนี้อ่าจำนวน สองพัน สามพัน ต้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ต้นแบบนี้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอามาขายก่อนเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านะคะ ถ้าเดือนหน้าก็จะขายราคาห้าร้อยบาทนะคะสำหรับชุดนี้ แต่เปิดขายก่อนวันนี้ก็แค่สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ย้ำเลย แค่หมดแล้วหมดเลยแค่ สองหมื่น ต้นนะคะ หมดแล้วก็จะไม่ขายแล้วนะคะ ราคานี้เราก็จะขายราคาห้าร้อยบาท เก็บไว้ขายเดือนสองเดือนหน้านะคะ เลี้ยงไว้อีกสองยอดนะคะ สวยมากนะคะ ชุดนี้อ่าเลี้ยงเข่งได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้ลูกค้าที่ยังไม่ปลูกก็สามารถเอาไปเลี้ยงเข่งไว้ได้เลยสวยมากนะคะเนี่ยให้ดูเลยเนาะทั้งหมดนี้นะคะเนี่ย ต้นไม้สมบูรณ์มากเราไม่มีน้ำนะคะ ด้านนอกที่นี่ถ้าอยู่ที่สาขาหนึ่งอะน้ำจะเต็มเลยนะคะเลี้ยงแดดทั้งหมดเลยชุดนี้ไว้กลางลานเลย แล้วก็ไซส์เข่งเนี่ยนะคะไซส์เข่งของเราก็ยังมีอยู่ไซส์เข่งนะคะเราก็ทำไว้เยอะเลยนะคะที่สาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองตรงนี้เป็นไซส์เข่งทั้งหมดนะคะที่เราเลี้ยงแดดเอาไว้เนี่ย อ่าที่เขานายขนอยู่นะคะไซส์เข่งเข่งทั้งหมดเลยนะคะชุดนี้ อืมนี่นะคะไซส์เข่ง เยอะนะคะตรงนี้เข่งก็ไปถึงด้านหลังเลยนะคะประมาณ สองพัน เข่งนะคะชุดนี้ที่เราทำไซส์เข่งเอาไว้อ่าไซส์เข่ง เนี่ยเข่งเยอะนะคะ ชุดนี้ลูกค้าเอาไปก็สามารถลงเข่งได้นะคะ ชุดชุดที่ดาวให้ดูอยู่เป็นชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนไซส์เข่งเลยแต่เราแค่ยังไม่ได้ลงเข่งเท่านั้นนะคะเป็นต้นพันธุ์ที่เป็นทรงพุ่มสวยมากนะคะ อ่าสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลย สอบถามน้องแอดมินทางร้านได้เลยนะคะ มีอยู่สี่คนนะคะอ่าน้องเขาก็จะตอบแล้วก็รับออเดอร์ลูกค้าอยู่ทุกวันนะคะ อ่าต้นพันธุ์สวยมากนะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ชุดนี้ราคานี้ด้วยนะคะ หายากจริงๆสำหรับหมอนทองชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงแบบนี้เป็นทรงพุ่มโตแบบนี้นะคะปลูกไปไม่เกินสามปีนะคะสองปีกว่าก็ออกลูกได้รับผลผลิตแล้วนะคะ อันนี้เราเพิ่งเอามาลงตะกี้เองนะคะ แล้วมันจะดูใบแบบเฉากิ่งแบบยับเยินอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าประมาณสักหนึ่งถึงสองวันเนี่ยลูกค้าลองลองเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ต้นไม้จะเป็นกิ่งที่ทรงพุ่มที่สวยมากนะคะ เพราะว่าเราอ่าใส่รถมานะใส่รถรั้วมาจำนวนเยอะเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้อ่าทับกันมานะคะ กิ่งมันก็จะดูไม่สวยเท่าไหร่ แต่ขนาดทับกันมานะคะเขายังแข็งแรงขนาดนี้เลยนะคะ กิ่งเนี่ยกิ่งจะโตแล้วนะคะ ค่ะสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ สาขาสองอยู่อำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอ่าสาขาหนึ่งเราก็ยังผลิตต้นไม้อยู่เหมือนเดิมจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมนะคะเนี่ย อ่าสาขาสองอยู่ตรงนี้ลูกค้าจะมาง่ายมากนะคะ สาขาสองอำเภอมาบตาขุนตรงข้ามป่าไม้อำเภอมาบตาขุนนะคะ จะมีป้ายอยู่หน้าร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ ถ้าลูกค้ามาจากฝั่งฝั่งตัวเมืองนะคะ ถนนเป็น ถนนเส้นเพชรเกษมจากตัวเมืองสุราษฎร์นะคะ ก็จะขับรถเข้ามาตรงเส้นทางสุราษฎร์ตะกั่วป่าสุราษฎร์ภูเก็ตนะคะ ตรงเข้ามาเลยเขื่อนรัชประภามาอ่าแค่หนึ่งกิโลเมตรนะคะ ถ้าลูกค้ามาจากฝั่งนี้ก็คือฝั่งภูเก็ตนะคะ กระบี่นะคะ แล้วก็พังงาลูกค้าขับเลยปากปากทางคริสนะคะ ตรงนั้นขับเลยมาฝั่งสุราษฎร์ธานีนะคะ ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ ขึ้นมาประมาณสักสี่กิโลเมตรนะคะ ร้านของเราอยู่ซ้ายมือพอดีนะคะ ก็จะอยู่ตรงข้ามป่าไม้อำเภอมาบตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ของเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือลูกค้าที่มาหน้าร้านก็เข้ามาเอา location จากน้องแอดมินได้นะคะ เขาก็จะส่งที่ตั้งร้านให้นะคะ วันนี้ก็อัปเดตหมอนทองนะคะ ไซส์ถุงเบอร์สิบสอง หนึ่งเมตรกว่านะคะ ให้ชมกันก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะถ่ายแล้วก็จะไลฟ์สดให้ดูกันนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดเลยนะคะ เพราะว่าดาไม่มีเวลาที่จะไลฟ์สดให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ